สวัสดีชาว Canon Thailand ทุกท่านนะคะ คลิปนี้กลับมาเจอกับกวางอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้กวางจะมาแนะนำวิธีการเซตและการเปิดการใช้งานครั้งแรกกับเครื่องพิมพ์หน้ากว้างรุ่นใหม่จากทาง Canon นั่นก็คือ New TM Series นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้วิธีการเอาเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง New TM Series ประกอบเข้ากับชุดขาตั้งและประกอบเข้ากับชุดสแกนเนอร์ กวางได้ทำคลิป Unbox ไว้ในช่อง YouTube Canon Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถค้นหาวิธีการติดตั้งได้เลย และสำหรับใครที่ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซตเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง Canon New TM Series กันได้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะก็เสียบปลั๊กไฟที่ให้มาเข้ากับเครื่องพิมพ์ก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการกดปุ่มเปิดเครื่องและดำเนินการตามหน้าจอแสดงผลได้เลยค่ะ ซึ่งเครื่องพิมพ์ก็จะให้เราตั้งภาษาและ Time Zone เราก็ตั้งเวลาตามประเทศไทยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เปิดฝาครอบแท้งหมึกทั้งสองข้างของเครื่องพิมพ์เพื่อใส่ชุดหมึกได้เลยค่ะ วิธีการใส่หมึกก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เปิดฝาแล้วเสียบตลับหมึกให้ตรงกับสีแท้งหมึกที่มีสติกเกอร์สีกำกับไว้ แล้วปิดฝาค่ะถ้าเกิดพลาดใส่ผิดสีก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะถ้าใส่ตลับสีผิด ล็อกสีจะไม่เข้ากัน ไม่สามารถใส่ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดโอเคบนหน้าจอ แล้วหน้าจอจะแจ้งว่าให้เราใส่หัวพิมพ์ค่ะ เราก็มาเปิดฝาด้านหน้า และเปิดล็อก2ชั้นตรงพลาสติกสีฟ้าได้เลยค่ะ ทำการแกะหัวพิมพ์ที่ให้มาพร้อมเครื่อง ใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วปิดล็อกทั้ง2ชั้นกลับคืนเหมือนเดิม หลังจากนั้นที่หน้าจอจะถามรูปแบบการเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ให้เรากดข้ามไปก่อน โดยเราสามารถกลับมาเลือกได้ในภายหลังค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องจะทำการ fill หมึกเข้าระบบ ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ ใส่กระดาษเพื่อใช้สำหรับการ calibrate หัวพิมพ์ จะเป็นกระดาษแบบม้วนหรือแบบแผ่นก็ได้ตามสะดวกเลยค่ะ ทำการใส่กระดาษเข้าไปที่แกน แล้วปิดตัวล็อกแกนกระดาษ เมื่อล็อกเสร็จแล้วก็ใส่ม้วนกระดาษลงในเครื่องได้เลย โดยสังเกตตัว R ให้อยู่ด้านขวามือของเครื่องค่ะ ที่หน้าจอจะถามเราว่าเราใช้กระดาษประเภทอะไร ก็ให้เลือกตามประเภทกระดาษที่เราใส่เข้าไปได้เลยค่ะ
หลังจากใส่กระดาษแล้ว ให้เรากดที่การตั้งค่ารูปฟันเฟือง เลือกเมนูการบำรุงรักษา Maintenance แล้วเลือกการจัดหัวพิมพ์อัตโนมัติ Print Head Alignment Auto Standard ค่ะ
แล้วเครื่องจะทำการพิมพ์กระดาษออกมาแบบนี้ เพื่อเป็นการเช็คระดับหัวพิมพ์ว่าตรงไหม สีออกมาครบไหม เพียงเท่านี้นะคะ เครื่องพิมพ์หน้ากว้าง Canon New TM Series ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ